สวัสดีค่ะ โค้ชพราวมาแล้วค่ะ นะคะ เรื่องราวในในวันนี้เนี่ย ขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปก่อนนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากเมื่ออาทิตย์ก่อนนู่น จริงๆแล้วหลายประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วล่ะ พราวได้สั่งของออนไลน์เนาะ พราวได้สั่งของออนไลน์ให้กับแฟนให้กับคุณสามีที่บ้านนะคะ แล้วนะคะ คือแม่ค้าหรือว่าหรือว่าคนขายเนี่ยเขาก็นัดส่งของกับเรานะคะ นัดส่งของแจ้งวันส่งของวันนู้นวันนี้วันนั้น แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ เลื่อนมา สามสี่ ครั้งแล้วนะคะ เลื่อนมา สามสี่ ครั้งจนทุกวันนี้นะคะ ของก็ยังไม่ได้รับแต่ว่าเงินเงินโอนไปแล้วตั้งแต่วันที่สั่งของก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมีนาที่แล้วนะคะ แล้วเขาก็เลื่อนไปเรื่อย แล้วเราก็สอบถามนะคะ สอบถามเขากลับไปว่าตกลงส่งวันไหน คือแบบเลื่อนมาเรื่อยๆเลย อ้างว่าเลื่อนมาเรื่อยๆเลย อ้างว่าส่งแล้วอะไรประมาณเนี้ย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือด่าเราสารพัด <laughs> ด่าพาวแบบโอ้โห ไม่เคยเจอใคร ไม่เคยเจอใครด่าขนาดนี้แบบเสียหาย คือแบบงงมาก เอ๊ะ ฉันทำอะไรผิด คือเราสั่งของไป เราโอนเงินไปแล้วก็เกือบ สองพัน น่ะนะคะ พาวโอนเงินไปเกือบ สองพัน นะคะ แต่แต่เรายังไม่ได้รับของ พอเราถามกลับไป กลับโดนด่ากลับมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คือ สี่ห้า ครั้ง สี่ห้า ครั้งที่เราได้ถามไปนะคะ ที่เขานัด นัดแล้วไม่ได้ส่งของ แล้วเราก็ถามกลับไป แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคำต่อว่า ต่อว่าพาว คือแบบอย่ามาโทรตามนะคะ อย่ามาอ้างนู่นอ้างนี่ คือพาวไม่ได้อ้างอะไร คือพาวถาม พาวถามว่าสินค้าของพาวส่งเมื่อไหร่ ได้เมื่อไหร่ จะได้เมื่อไหร่ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็อ้างสารพัดนู่นนี่นั่น สุดท้ายเนี่ยคือ ย้อนกลับไปเนี่ย สุดท้ายตั้งแต่ต้นจนวันนี้ที่ยังไม่ได้รับของ เอ๊ะ เรามานึกแล้ว ฉันได้เรียนรู้อะไรนะ เอ๊ะ เรามานึกแล้ว อัจฉริยภาพของจักรวาลนะคะ ส่งเรื่องราว นี้มาหรือว่าส่งคนคนนี้มาให้พราวได้เรียนรู้อะไรนะคะ เพราะถ้าเราจะไปโทษเขาหรือว่าเราจะไปโวยวายนู่นนี่นั่นอะไรทั้งหลายแหล่เราก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ จะโกรธจะโมโหมันก็ได้แค่นั้นแหละ มันก็ได้แค่โกรธและโมโห มันไม่สามารถทำให้สถานการณ์ เอ่อ ของ ของสิ่งเนี้ยมันดีขึ้นหรือว่าไม่สามารถนะคะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยสงบลงได้ ถ้าเรามัวแต่โมโหหรือว่า เอ่อ หรือว่ามัวกังวลกับเรื่องนี้ สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาคิดและ เอ๊ะ เขาส่ง เอ่อ อัจฉริยภาพของจักรวาลส่งคนคนนี้มานะคะ ให้พราวได้เรียนรู้อะไร ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ในชีวิตขึ้น เรามักจะโทษ เรามักจะอ้าง เรามักจะแบบสารพัดนะคะ โวยวายโอดครวญทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะ แต่เราไม่เคยถามกับตัวเองเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เราได้เรียนรู้อะไรนะคะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ แล้วเมื่อสองวันก่อนนะคะ เมื่อสองวันก่อนโค้ชโจ้ส่งอีบุ๊กของ เอ่อ คุณจอยไมเออร์มาให้พราวอ่าน เชื่อไหมคะว่าอีบุ๊กเล่มที่พาวเลือกอ่านมันเป็นพูดแล้วขนลุกมากเลยอ่ะมันเป็นเรื่องเดียวกับที่พราวได้เจอเหตุการณ์เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา โอ้โหมันยิ่งตอกย้ำ มันยิ่งตอกย้ำพราวมากเลยโอ้โหมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่นะคะที่พระเจ้าหรือว่าอัจฉริยภาพของจักรวาลส่งเรื่องนี้มาให้พราวนะคะให้พราวได้เรียนรู้ให้พราวได้เรียนรู้มันต้องมีอะไรนะคะมันต้องมีอะไรแน่ๆ พออ่านหนังสือพออ่านอีบุ๊กเล่มนี้จบนะ มันแบบโอ้โหข้อความมันโดนมากเลยที่ที่พราวทำแบนเนอร์เป็นรูปตัวเองแล้วก็ข้อความนี้นะคะ อย่าโทษอย่าโทษหรือตำหนิตัวเอง อย่าโทษหรือโยนความผิดให้คนอื่นนะคะเมื่อไหร่ที่เราทำผิดกับใคร นะคะพูดแล้วก็สั่นสะเทือนเนาะ เมื่อไหร่ที่เราทำผิดกับใคร ก็แค่ขอโทษเขา แต่เหตุการณ์ที่พาวเจอเชื่อไหมพาวเจอแต่คำด่าคือเอ๊ะฉันผิดอะไรเจ้าพาวพาวเจอพาวเจอคนขายด่าคือแบบด่าแบบงงอ่ะด่าแบบงงๆอ่ะแต่ไม่เคยได้รับคำขอโทษนะคะแต่ไม่เคยได้รับคำขอโทษ แต่เราก็จะไปโทษเขาไม่ได้เราก็จะไปอ้างไม่ได้นู่นนี่นั่นแต่เราได้เรียนรู้อะไรเรื่องนี้นะคะพอมาเจอคำเนี้ยโอ้โหใช่เลย มันคือตัวเราชัดๆนะมันคือตัวเราชัดๆเขาส่ง เขาส่งคนคนนั้นมา ให้เราได้มองเห็นตัวเอง อัจฉริยภาพของจักรวาลนะคะ ส่งอีบุ๊กเล่มนั้นมาผ่านโค้ชโจ ให้เราได้ ให้เราได้เรียนรู้ตัวเองให้เราได้มองเห็นตัวเอง เชื่อไหม คือกับคนอื่นพราวไม่เคยเป็นพราวไม่เคยไม่เคยโทษใครพราวไม่เวลาทุกครั้งที่เราทำผิดพลาดกับคนอื่นกับคนอื่นนะคะพราวขอโทษถ้ารู้ว่าตัวเองผิด แต่มีอยู่คนเดียวที่พราวไม่เคยขอโทษเขาเวลาที่พราวทำผิด นะคะคือ คนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วย คนที่เราใช้ชีวิตอยู่กับเขาทุกครั้งที่เราทำผิดน้อยครั้งมากเลยที่พราวจะขอโทษเขา พราวไม่เคยขอโทษเขา ก่อน เวลาที่พราวทำผิดนะคะ เหมือนกับใครหลายๆคนเวลาที่เราทำผิดพลาด เราไม่เคยขอโทษ เราไม่เคยรู้สึกว่าเราจะต้องขอโทษใคร บางครั้งเราหัวเราะกลบเกลื่อน บางคนหัวเราะกลบเกลื่อนเวลาที่เราทำผิด บางคนทำดีเพื่อกลบเกลื่อนสิ่งที่เราทำผิด บางคนโทษนู่นโทษนี่โทษนั่นโทษสารพัดทุกสิ่งรอบกาย หรือแม้กระทั่งนะหรือแม้กระทั่งคนที่ตัวเองรัก โทษคนที่ตัวเองรัก กว่าที่เราจะยอมขอโทษจริงๆ กว่าที่คำขอโทษจะหลุดออกมาจากปากของเราจริงๆ คือตอนที่ โหมันแบบ มันมันดิ้นไม่หลุดแล้วอะมันดิ้นไม่หลุดแล้วอะ มันเขาเรียกอะไร มันไม่รู้จะทำยังไงได้แล้วอะจึงต้องขอโทษออกมา แต่หลายครั้งที่เราขอโทษออกไป เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราผิดจริงๆหรอก เราขอโทษไปอย่างนั้นแหละนะ เหตุการณ์เหตุการณ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ อีบุ๊กเล่มนั้นที่พราวได้อ่าน มันเป็นกระจกสะท้อนกลับมาที่ตัวพราว โหใช่ฉันเป็นแบบนั้น แล้วเชื่อไหมคะว่าคำว่าขอโทษ คำว่าขอโทษคำเดียวอะ ที่เราไม่ยอมพูดออกไปเวลาที่เราทำผิดพลาด โดยเฉพาะกับคนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยอะ นึกถึงตัวเองนึกถึงพราวพราวนึกถึงตัวเองคือ ขนาดเราเจอนะ เขาไม่เคยขอโทษเราเลยอะคนขายคนนั้นเขาไม่เคยขอโทษเราเลยอะเวลาที่เขาเลื่อนแล้วเขาก็อ้างนู่นนี่อ้างนู่นอ้างนี่นั่น แล้วเราก็รู้สึกแย่มากเลยเราทำอะไรไม่ได้ไงเราทำอะไรไม่ได้เราก็รู้สึกแย่ มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โห มันเข้าใจเลยอะพราวเข้าใจทันทีเลยว่าโอ้โห เวลาที่เราทำผิดกับเขาเนาะคนคู่ชีวิตของเราแล้วเราไม่เคยขอโทษเขา เราเข้าใจเลยว่าเขารู้สึกยังไงเขาก็คงจะรู้สึกไม่ต่างไม่ต่างอะไรกับพราวอะ ตอนที่พราวรู้สึกอยู่ตอนเนี้ย โหแบบพราวเข้าใจเลยว่าอัจฉริยภาพของจักของจักรวาลหรือพระเจ้า ส่ง ส่งผู้คนส่งเรื่องราวมาให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้มองเห็นตัวเองแต่หลายคนพลาด หลายคนพลาด ที่ ไม่ยอมเรียนรู้กับสิ่งที่เราเจอ ที่สำคัญคือไม่ยอมไม่ยอมมองเห็นหรือว่ามองไม่เห็นสิ่งที่เราเป็น แล้วมันไม่ง่ายเลยนะบอกเลยว่ามันไม่ง่ายที่เรามองเห็นตัวเองแล้วแล้วเราจะยอมรับว่าเราเป็นคนคนนั้นจริงๆมันไม่ง่ายบอกเลย กว่าที่พาวจะยอมรับโอ้โหพาวก็ฝึกจิตมาเยอะ <laughs> พาวก็ฝึกจิตมาเยอะนะคะพาวก็ โค้ชมาเยอะเหมือนกันนะวันนี้พีชีพพีชีพเลยนะคะ กว่าที่พราวจะมองเห็นตัวเองและยอมรับจริงๆอ่ะยอมรับจริงๆว่าฉันผิด ว่าฉันก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องง่าย นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะการที่เราจะยอมรับ ยอมรับสิ่งที่มันไม่โอเคของตัวเองอะว่าเราเป็นคนแบบนั้น ถามว่าเจ็บไหมเจ็บ เจ็บแล้วยังไง ถ้าเราอยากเปลี่ยน ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็ต้องยอมรับมันน่ะ นะ เราก็ต้องยอมรับมัน แล้วเราก็ต้องยอมแก้ไขสิ่งสิ่งนั้นนะ พาว พาวยกตัวอย่างแล้วกัน สิ่ง สิ่งที่แบบ สิ่งที่พราวเป็นนะคะ กับ กับคนใกล้ตัวกับคู่ชีวิตน่ะ นะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง คือเขาเป็นคนขับรถทุกครั้งแหละ เพราะว่าคราว พราวขับรถ เอ่อ ไม่แข็งนะคะ ไม่เคยขับรถ เขาขับรถทุกครั้ง แล้วเราก็บอกเขาว่า เลี้ยวทางนี้สิ ออกทางนี้ ทางออกมาอยู่ทางนี้ เขาบอกทางนี้ก็ไปได้ ไปไม่ได้หรอก ไปไม่ได้หรอก แล้วเราก็ใส่อารมณ์กับเขา เราก็ใส่อารมณ์กับเขา แล้วสุดท้ายเขาเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อ คือเขาขับตรงไปทางที่เขารู้สึกว่ามันใช่ แล้วมันก็เป็นทางออกได้จริงๆนะ มันก็ออกได้จริงๆ สุดท้ายเราทำไง เงียบ นะ หลายคนเป็นไหมคะ ตัวเองผิดนะ ไปใส่อารมณ์กับเขาแล้วไปต่อว่าเขา ทางออกมันอยู่ตรงนี้ไง คุณไม่เห็นหรอ คุณไม่เห็นหรอว่าทางออกมันอยู่ตรงนี้ ทำไมคุณไปทางนู้น เขาบอกทางออกทางนี้มันก็ออกได้นะ ฉันว่ามันออกได้นะ เขาก็ขับตรงไป แล้วมันก็ออกได้จริงๆ เรารู้ว่าเราผิด นะ ที่เราไปใส่อารมณ์กับเขา เรารู้ว่าเราโมโหเขา แต่สุดท้ายเราเลือกที่จะเงียบ นะ หลายคนใครเป็นบ้าง ใครเป็นบ้างคะ เชื่อว่าคนไทยอ่ะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยพูดนะ คำว่าขอโทษอ่ะจริงๆ พาแบบเป็นเลยใช่เลยนะ เราก็เงียบแล้วเราก็นิ่ง เราก็นิ่งเฉย ไม่พูดอะไร ไม่ขอโทษด้วย ไม่ขอโทษแล้วเราก็เงียบ แล้วเราก็คิดว่าเขาคงจะไม่รู้สึกอะไร แล้วเราย้ำอีกครั้ง แล้วเราก็รู้ว่า แล้วเราก็คิดว่าเขาคงจะไม่รู้สึกอะไร แต่เชื่อไหมคะว่า มันเป็นความรู้สึกที่เขาต้องเก็บ มันเป็นความรู้สึกเนื้อ เอ่อ น้อยเนื้อต่ำใจอ่ะ มันเป็นความรู้สึกเจ็บอ่ะ ที่เขาต้องเก็บอยู่ข้างในอ่ะ ทุกครั้งเวลาที่เราทำผิดใส่อารมณ์กับเขาแล้วเราไม่เคยขอโทษ แล้วเวลาที่ <laughs> โค้ชตุ๊กตา โอ้ เยี่ยมเลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็น <laughs> ค่ะ เชื่อไหมคะว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้เล็กๆน้อยๆอ่ะ ทุกครั้ง ทุกครั้งที่มันเราคิดว่ามันไม่เป็นไร เราเงียบแล้วมันเขาคงจะลืมอ่ะ นะ บางคนหัวเราะกลบเกลื่อน ไม่ขอโทษนะ แต่หัวเราะกลบเกลื่อน แต่คนอีกคนหนึ่งที่เขาอยู่ข้างๆที่เขาโดนกระทำอ่ะ คู่ชีวิตของเราไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลย เอาคู่ชีวิตของเราก่อน ที่เขาโดนกระทำอ่ะ นะคะ พอเราหัวเราะเราก็คิดว่า อ๋อ เขาคงจะลืมแหละ เขาคงจะแบบ เออ มีความสุขมั้ง พอเราหัวเราะแล้ว ไม่ บอกเลยว่าไม่ นะคะ บอกเลยว่าไม่ บางคนพยายามทำดีนะ บางคนพยายามทำดี เพื่อที่จะ กลบเกลื่อนหรือว่า ทำดีทำดีเพื่อที่จะให้ลบล้างอ่ะเขาเรียกว่าลบล้างทำดีลบล้างความผิดตัวเองแต่ว่าไม่เคยเอ่ยคำขอโทษโอ้โหสามอย่างนี้คือแบบมันเหมือนจะดีนะมันมันดีสำหรับเราไงมันดีสำหรับเราแต่ว่าอีกคนหนึ่งเขาไม่ได้รู้สึกดีด้วยนะถึงเราทำดีเรื่องอื่นแต่เรื่องก่อนหน้านี้ที่เราทำผิดแล้วเราไม่ขอโทษเขาอ่ะ เขาเก็บเขารู้สึกนะ นะเขารู้สึก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากเลยสำคัญมากเลยคำว่าขอโทษ พราวไม่เคยพูดเลยขอโทษแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องใหญ่ก็แล้วแต่ทะเลาะกันเรื่องใหญ่ทั้งๆที่เราเป็นคนผิดแต่เราก็เลือกที่จะเงียบทุกครั้งเพราะพราวเป็นคนไม่ชอบพูดพราวชอบเก็บ <laughs> พราวเป็นคนเก็บนะเก็บความรู้สึกนะไม่ค่อยพูดเราก็เลยเลือกที่จะเงียบแต่อีกคนนึงเขาเก็บโอ้โหใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาสิบปีเขาเก็บมานานขนาดไหนเขารู้สึกขนาดไหนคิดดูแล้วทุกครั้งที่แบบบางครั้งที่มันทะเลาะกันแล้วแบบมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบ ต้องแบบเสียงดังอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดขึ้นมาแบบคุณน่ะ คุณทำให้หัวใจของฉันแปลเป็นภาษาไทยคือคุณทำให้หัวใจของฉันเนี่ยมันแบบ มันโบกเค้นมันมันเจ็บมากเลยนะเพราะว่าคุณอ่ะไม่เคยขอโทษฉันสักครั้งเลยโห คือเมื่อก่อนนี้พาวไม่เคยรู้สึกนะเขาพูดแบบนี้พาวไม่เคยรู้สึก แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราเจอเหตุการณ์นี้เราได้อ่านอีบุ๊กของจอยไมเออร์ คือแบบโหใช่เลย ส่งคนคนนี้มาส่งอีบุ๊กเล่มนี้มาเตือน มาเตือนฉันนี่เองมาบอกคือแบบอัจฉริยภาพของจักรวาลมามาบอกกับเรานี่เองเธออ่ะเป็นคนแบบนี้ เธอก็เป็นคนแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น สำคัญมากนะคะสำคัญมากโดยเฉพาะกับคู่ชีวิต นะเอ่ยคำขอโทษเถอะถ้าสิ่งสิ่งถ้าสิ่งสิ่งนั้นที่เราทำนะผิดพลาดไปมันทำให้อีกคนต้องเจ็บนะคะทำให้อีกคนต้องเสียใจนะคะ อย่าปล่อยให้อย่าปล่อยให้ความเสียใจเล็กๆน้อยๆมันขยายวงกว้างหรือว่ามัน มันต้องทับถมกันเป็นเวลานานแล้วเยอะๆอ่ะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ความน้อยใจมันทับถมกันเยอะๆโอ้โห มันเยียวยายากอาจจะต้องมาโค้ชนะคะมาโค้ช มาโค้ชเชื่อมกระแสจิตส่วนตัวมามาเคลียร์ความรู้สึกนี้กันเลยทีทีเดียวนะคะเพราะว่า เมื่อไหร่ที่ความรู้สึกที่มันเจ็บปวดแล้วมันฝังลึกมากๆที่มันไม่สามารถ ที่มันไม่สามารถทำ พยายามคิดดีแล้วพยายามทำดีคือทำทุกอย่างอ่ะมันก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นนะคะอันเนี้ยต้องมาโค้ชเชื่อมกระแสจิตเพื่อมาเคลียร์สภาวะนะคะสภาวะนั้นถ้ามันอยู่ลึกขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้นกับเขาหรือตัวเราเองนะคะและที่สำคัญ พอเราทำผิดพลาดขอโทษเขาไปแล้วอย่ามาตำหนิตัวเองว่าเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยเธอไม่ควรทำให้เขาเสียใจเลยนะคะอย่าตำหนิตัวเองนะคะอย่าตำหนิตัวเองเมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นแล้วแค่ยอมรับนะยอมรับความผิดพลาดขอโทษนะขอโทษออกไปจากความรู้สึก อย่าพูดคำว่าขอโทษ เคยเป็น <laughs> เคยเป็น พาวเคยเป็นเงี้ยเลยกล้าพูดขอโทษ sorry นะ คือแบบเราพูดไปงั้นๆแต่เราไม่ได้รู้สึกจริงๆอะ ที่พูดออกไปเพราะว่าเขาพูดว่าเธอไม่เคยขอโทษฉันเลย ทุกครั้งที่เธอทำผิดอะเธอไม่เคยขอโทษฉันเลยเราก็เลยพูดไปขอโทษ sorry นะคือแบบ sorry แต่เราไม่ได้รู้สึกอยากขอโทษจริงๆไง เราเชื่อไหมคะว่าถ้าเราพูดแบบนี้ออกไปเขาจะรู้สึกว่าเราขอโทษจริงๆไม่ นะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากขอโทษจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของคนสองคนถ้าเราอยากใช้ชีวิตคู่นะถ้าถ้าเราอยากใช้ชีวิตคู่ให้มีความสุขสิ่งเล็กๆน้อยๆคือเราต้องยอมรับอะแล้วเราก็ต้องปรับ ต้องปรับเข้าหากันนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คนสองคนต่างวัฒนธรรมต่างความคิดต่างต่างความต่างตัวตนกันอะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะถ้ามันไม่ปรับเข้าหากันอะสุดท้ายมันก็ต้องแบบเดินไปคนละทางเพราะไม่อย่างนั้นถ้ามันไม่ปรับมันก็ต้องแบบโอ้โห คือเดินไปคนละเดินไปคนละเลนน่ะนะเดินไปคนละเลนยังไงมันก็ไม่ไม่สามารถไปด้วยกันได้นะสุดท้ายมันก็ต้องปรับ เข้าหากันนะคะคือทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าผิดเนี่ยขอโทษนะคะขอโทษจากหัวใจจริงๆ พอเมื่อไหร่ที่เราไม่ยอมขอโทษคือเขาเองก็ต้องเจ็บปวดนะคะเป็นความเจ็บปวดที่ทับถมกันไปเราเองเราก็รู้สึกเจ็บนะบอกเลยว่าเราเองเราก็รู้สึกเจ็บเจ็บลึกๆและที่สำคัญพอเราเป็นแบบนี้มันทำให้เราดึงดูดผู้คนที่เป็นคล้ายๆเราดึงดูดผู้คนที่นิสัยคล้ายๆเราเข้ามาในชีวิตนะ เราเราไม่เคยรู้สึกผิดเราไม่เคยขอโทษเวลาที่เราเจอผู้คนหรือเราเจอเรื่องราวมันก็คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากออกจากวงจรชีวิตเดิมนะคะถ้าเราไม่อยากอยู่ในวงจรนี้นะคะเปลี่ยน เปลี่ยนที่ตัวเราเพื่อตัดวงจรทั้งหลายที่เราไม่ต้องการนะคะไม่ต้องการอะไรตัดวงจรและเปลี่ยนกลับมาเปลี่ยนที่ตัวเองนะคะสิ่งสำคัญที่สุดนะคะที่พราวได้กล่าวมาตั้งแต่ต้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตกับเรานะคะมันไม่มีเรื่องบังเอิญ ไม่มีเรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะอัจฉริยภาพของจักรวาลหรือพระเจ้ากำลังจะส่งบางสิ่งบางอย่างมาให้เราเรียนรู้นะคะสิ่งใดเกิดขึ้นให้เอ๊ะไว้ก่อนนะเอ๊ะไว้ก่อนสงสัยไว้ก่อนอ๋อมันต้องเกี่ยวอะไรกับเราแน่เลยมันต้องมีอะไร something แน่เลยเกี่ยวกับเรานะคะแค่เอ่อคือเอะใจนิดนึงว่า มันต้องเกี่ยวอะไรกับฉันแล้วฉันได้เรียนรู้เรื่องอะไรแล้วฉันได้เรียนรู้อะไรกับเรื่องนี้กับคนคนนี้นะคะอย่าเพิ่งโทษใครอย่าเพิ่งโทษเหตุการณ์อย่าเพิ่งโทษผู้คนนะคะอย่าเพิ่งโทษใครทั้งสิ้น กลับมาเรียนรู้ก่อนว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกับคนคนนั้นกับเรื่องราวเรื่องราวนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะกับคู่ชีวิตนะกับคู่ชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ บางครั้งต้องบอกว่าเรื่องบางเรื่องนะเรื่องบางเรื่องที่มันฝังรากลึกต้องบอกว่าฝังรากลึกโดยที่ เราพยายามทำทุกอย่างพยายามคิดดีแล้วพยายามปรับปรุงตัวเองแล้วแต่ แต่มันไม่สามารถก้าวข้ามพ้นได้มันต้องมาเคลียร์มันต้องมาเคลียร์ที่ระบบรากลึกของจิต รากลึกของจิตที่มันฝังลึกนะคะต้นตอของเรื่องราวนั้นมันคืออะไรนะคะกลับไปแก้ไขกลับไปถอนรากถอนโคนเรียกว่าถอนรากถอนโคนดีกว่านะคะต้นตอนะคะต้นตอของรากลึกที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะอะไร นะคะถึงทำให้เกิดปัจจุเรื่องปัจจุบันนะคะซ้ำๆเดิมๆบางครั้งนะคะเหตุการณ์คล้ายๆกันนะคะเรื่องราวคล้ายๆกันเลยแต่เปลี่ยนผู้คนนะคะเปลี่ยนผู้คนเข้ามาในชีวิตของเราเท่านั้นเองแต่เรื่องราวคล้ายๆกันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปดูนะคะรากลึกที่มันฝังอยู่ที่มันมีอะไรผิดพลาดนะคะในระบบจิตนะคะต้องกลับไปเคลียร์กลับไปแก้ไขก็ถ้ามันอยู่เอ่อถ้ามันอยู่ลึกมากในแบบที่มันฝังรากลึกเนี่ยก็ต้องมา เอ่อต้องมาโค้ชแบบส่วนตัวนะคะโค้ชเชื่อมกระแสจิตแบบส่วนตัวไปเคลียร์กันรากลึกตรงนั้นนะคะก็นะคะสุดท้ายนะคะสุดท้ายเนี่ยพราวอยากฝากไว้ว่า ถ้าเราอยากใช้ชีวิตคู่ถ้าเราอยากใช้ชีวิตคู่ให้มีความสุขบางทีชีวิตคู่อ่ะสิ่งที่แสดงออกมาสิ่งที่เราแสดงออกไปหรือเขาแสดงแสดงต่อเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไม่ใช่ความหมายแบบสิ่งที่เขาพูดหรอกบางบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องเล็กๆอ่ะที่เราไม่เข้าใจอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันเขาต้องการอะไรกันแน่นะคะ เขาทะเลาะกับเราเขาคือหาเรื่องเราอ่ะหาเรื่องเราว่าเลิกทำงานเถอะอะไรเงี้ยทำไปก็ไม่เห็นได้อะไรเลยนะเลิกไลฟ์เถอะเลิกเป็นโค้ชเถอะนะนู่นนี่นั่น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอเราเข้าใจเขาอย่างแท้จริงอ๋อจริงๆแล้วเขาไม่เขาไม่ใช่เขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะเขาแค่ต้องการความรักเขาแค่ต้องการให้เราใส่ใจเขามากขึ้นนะพอกลับไปใส่ใจเขามากขึ้นพาเขาแบบเออพาเหมือนเด็กอะเหมือนเด็ก <laughs> พาเขาออกไปเที่ยวนะคะจริงๆก็เพิ่งไปเที่ยวกลับมานะไปเชียงใหม่เมื่อต้นเดือนก็เพิ่งกลับมานะก็พาเขาออกไปเที่ยวพาเขาออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างอะไรเงี้ยอยู่บ้านทุกวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็อารมณ์ดีเหมือนเด็กๆขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นแค่ใส่ใจรายละเอียดของชีวิตคู่ใส่ใจรายละเอียดของคู่ชีวิตนะคะทั้งสองอย่างนะคะว่า สิ่งที่มันบกพร่องในชีวิตคู่ของเราคืออะไรและเราต้องเติมอะไรเข้าไปเพื่อให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะคะมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็สามารถทำให้คนสองคนมีความสุขขึ้นมานะคะและสิ่งสำคัญที่สุดเวลาที่เกิดอะไรขึ้นมานะคะ ให้เราคุยกัน ให้เราคุยกันแล้วก็ เอ่อ คุยกันว่าจริงๆแล้วเธอต้องการอะไร จริงๆแล้วฉันต้องการอะไร แล้วมาหาข้อตกลงกึ่งกลางสำหรับเราสองคนนะคะ เพื่อ เพื่อ เอ่อ ทำผล เอ่อ ทำสนธิสัญญาระหว่างคนสองคน <laughs> อาจจะต้องเป็นแบบนั้น เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคู่ของเรามีความสุขมากขึ้น ก็ประมาณนั้นนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยกว่าที่ เอ่อ ภายสิ่งภายนอกจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันก็คือความรักในครอบครัว ในความรักในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นคือความรักของครอบครัว ความรักของคนสองคน หรือว่าความรักของพ่อแม่ก็แล้วแต่ กลับมาใส่ใจรายละเอียดตรงนี้นะ กลับมา กลับมาใช้ความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนมากขึ้นกับสิ่งที่เราแสดงออกไปนะคะ ต่อคนที่เรารัก คำว่าละเอียดมากขึ้นก็คือขอโทษก็ขอโทษให้ออกมาจากความรู้สึก อย่าขอโทษไปงั้นๆ รักก็รักออกมาจากความรู้สึกจริงๆนะ ให้เขารับรู้ว่าเรารู้ เรารักเขาจริงๆ ให้เรารู้สึกได้ว่าสิ่งที่เราพูดออกไปหรือสิ่งที่เราแสดงกับเขาเนี่ย มันเป็นความรักที่ออกมาจากความรู้สึกจริงๆนะคะ ก็คือใส่รายละเอียด ให้มันละเอียดอ่อนขึ้นเนี่ยนะ พยายามอธิบายอยู่นะ คือ เอ่อ ใช้ความละเอียดอ่อน อ่าใช้ความละเอียดอ่อนในการแสดงออกนะ กับทุกเรื่องนะ ก็คือใช้ความรู้สึกให้มากขึ้นนั่นแหละ เมื่อไหร่ที่เราฝึกจิต เมื่อไหร่ที่จิตของเราฝึกไปมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย จิตของเราจะมีความละเอียดขึ้น เขาเรียกความละเอียดของจิต เวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ การกระทำของเราเนี่ย มันจะละเอียดมากขึ้นตามระบบจิต ตามจิตของเราที่มันเปลี่ยน สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม